ลักษณะของความหนาของเยื่อบุโพรงมดลูกเป็นยังไง แล้วก็ ตรวจภายในแล้วมีก้อนหรืออะไรที่ผิดปกติหรือเปล่า คงต้องดูเป็นคนๆไปครับ
เสี่ยงในการทำให้เกิดหลอดเลือดสมองตีบเฉียบพลันได้ อีกการวินิจฉัยหนึ่งคือการทำ เอ็ม อาร์ ไอ
ไม่เสียหายครับที่ที่ที่เราจะมาตรวจไว้นะ
ถ้าหกสิบไปแล้วยังมีอยู่เนี่ยเสี่ยงไหมคะ
ก็มันจะเสี่ยงกับในเรื่องของเยื่อบุโพรงมดลูกที่หนาตัว แล้วก็เสี่ยงกับเรื่องของมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูก
อร่อยไหมครับ อร่อยอยู่แล้วนะ
มีเปรี้ยว